วิ่งงงง ล้างชามเลยล้างชามนี่ฟองน้ำ อ่ะล้าง <laughs> เปียกหมดตัวแล้ว
ชอบไหม ชอบไหม
ชอบไหมน้ำหอมชอบไหม
ชอบไหมบอกก่อน ชอบแค่ไหน
นู่น
ที่สองแล้วครับ
อุ้ยนี่ที่คว่ำชามอ้าวน้ำหอม
เปียกตัวเองหมดแล้ว
อาบน้ำแล้ว
เราตั้งใจแล้วพอมันเจออย่างนี้เราก็รู้สึกได้ว่า
เดี๋ยวน้ำไม่มี เดี๋ยวน้ำไม่มีวนเนี่ย
ปล่อยจอย
อ้าวล้างดิล้างถือฟองน้ำอยู่ในมืออะ
สีสันในทุกๆปี
จักกะดีเหรอ
ปีนี้ก็รู้สึกว่ามันแน่ๆสนุก
นั่นน้ำลงตัวหมดแล้ว
ใช่เปิด TikTok อยู่บ้านใช่